สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
รวบหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี จอดเบนซ์ผิดกฎหมาย หวังเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงาน รักแท้ไม่แพ้ใบสั่ง หนุ่มไต้หวันวัย ยี่สิบเก้า ปี จอดรถเบนซ์ขอแฟนแต่งงานอย่างโรแมนติก ก่อนโดนตำรวจเซอร์ไพรส์กลับ ถูกจับกลางรัก พลาดเพราะจอดผิดที่ ความจริงสุดพีค สื่อต่างประเทศรายงานเหตุการณ์สุดป่วนในไต้หวัน เมื่อชายวางแผนเซอร์ไพรส์แฟนสาวด้วยการขอแต่งงาน แต่จบลงแบบไม่สวยนัก หลังจอดรถเบนซ์ผิดกฎหมายกลางเขตซงซานเมืองไทเป แถมยังมีเรื่องพีคยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่เพิ่งเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ หลังภาพขณะถูกจับกุมถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อไม่นานมานี้ จากรายงานของสื่อในท้องถิ่นระบุว่า เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากชายวัย ยี่สิบเก้า ปีนามว่าหวง ซึ่งได้จอดรถแบบผิดกฎหมาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ นายหวงมีท่าทีลุกลี้ลุกลน และแสดงความประหม่าอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นสิ่งของต้องสงสัยภายในรถ ซึ่งเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงขอทำการตรวจค้น แต่ชายคนดังกล่าวกลับขัดขืนการตรวจค้น และมีรายงานว่าเขาได้ข่มขู่เจ้าหน้าที่ ส่งผลให้ตำรวจต้องควบคุมตัวโดยการจับกดลงกับพื้น และในจังหวะที่คาดไม่ถึง ระหว่างการชุลมุน ฝากระโปรงท้ายรถดันเปิดออกโดยไม่ได้ตั้งใจ เผยให้เห็นอุปกรณ์ตกแต่งและข้อความ Marry Me หรือแต่งงานกับผมนะอย่างชัดเจน กลายเป็นภาพขอแต่งงานกลางถนน ที่ล้อมรอบไปด้วยตำรวจ ไฟไซเรน และสายตาประชาชน พีคกว่านั้น สุดท้ายนายหวงได้ให้การรับสารภาพว่า เขามียาเสพติดไว้ในครอบครองจริง และถูกจับกุมในทันที ส่วนแผนการขอแต่งงานนั้น กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย พร้อมเสียงวิจารณ์และขำขันจากชาวเน็ตจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ